ชาวนาในจังหวัดพิษณุโลกรวมตัวกันปิดสี่แยกอินโดจีนหลังชาวนาในพื้นที่กว่า 6,000 คนยังไม่ได้รับเงินขณะที่ชาวนา 5 จังหวัดภาคกลางจะปิดถนนสายเอเชียแบบไม่มีกำหนดพร้อมเปลี่ยนจุดชุมนุมเพื่อรองรับชาวนาภาคเหนือมาสมทบ ผู้ที่จะเดินทางไปต่างประเทศเดือดร้อนหลังกรมการกงสุลปิดที่ทำการแจ้งวัฒนะทำให้ประชาชนต้องไปทำหนังสือเดินทางที่บางนาและปิ่นเกล้าเป็นจำนวนมากแต่ในขณะที่มีจำนวนจำกัดที่สามารถทำหนังสือเดินทางได้เพียงวันละ 2,700 คนเท่านั้น ประกันสังคมชี้แจงหลังมีข่าวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานจะนำเงินประกันสังคมไปจ่ายเงินในโครงการรับจำนำข้าวให้ชาวนา ช่วงเปิดตากับมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตและสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพเปิดพื้นที่ให้คนหูหนวกวันนี้นำเสนอตอนสัญญาณมือจราจร สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลในรายการสถานีประชาชนค่ะวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 23 มกราคม 2557 นะคะกับเรื่องราวของคนในสังคมที่เราจะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะใครที่ลำบากเดือดร้อนมีปัญหานะคะอาจจะเป็นความทุกข์โดยส่วนรวมนะคะหรือส่วนตัวส่วนครอบครัวนะคะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะอยากจะร้องทุกข์ก็แจ้งเข้ามาได้ค่ะหมายเลขโทรศัพท์นะคะ 027902111 แล้วก็ 027902630 ถึง 3 ค่ะพร้อมกันนี้นะคะใครที่อยากจะปรึกษาข้อกฎหมายสภาทนายความนะคะร่วมมือกับรายการสถานีประชาชนในการส่งทนายความมาประจำอยู่ที่รายการของเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานะคะท่านผู้ชมสามารถโทรศัพท์มาปรึกษาข้อกฎหมายก็ได้นะคะหรือว่าจะเดินทางมาที่รายการสถานีประชาชนมาปรึกษาข้อกฎหมายที่นี่ก็ได้ค่ะทนายความท่านแรกวันนี้คุณชัยฤทธิ์โชติชมค่ะ ท่านที่2คุณพันธิพาตาณวงศ์ค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางในการติดต่อสื่อสารกันนะคะก็คือผ่านทาง SMS ค่ะที่หมายเลข 4268822 นะคะแจ้งเหตุร้องทุกข์แนะนำติชมรายการแสดงความคิดเห็นร่วมในประเด็นต่างๆที่รายการเรานำเสนอนะคะหรือว่าใครมีข้อเสนอแนะนะคะในการแก้ไขให้กับพี่น้องชาวนาก็ยังส่งเป็น SMS เข้ามาได้นะคะโดยเรื่องของการมา แนะนำรายการเราก็เปิดเป็นสื่อนะคะช่องทางหลายช่องทางแล้วก็ในขณะเดียวกันใครที่อยากจะติดตามสถานการณ์การเมืองกับไทย PBS เราก็มีหลายช่องทางเช่นเดียวกันค่ะโดยในส่วนของช่องทางแรกนะคะผ่านทางเว็บไซต์ค่ะ www.thaipbs.or.th นะคะแล้วก็ Facebook ค่ะ www.facebook.com/thaipbsfan หรือว่าคำว่าแฟนนั่นเองนะคะ Twitter ค่ะ www.twitter.com/thaipbs ค่ะแล้วก็ YouTube นะคะ www.youtube.com/thaipbs ค่ะเหล่านี้ก็เป็นช่องทางที่จะติดต่อสื่อสารกับไทย PBS ของเราได้นะคะ มาถึงประเด็นที่หลายๆคนให้ความสนใจกันนะคะหลังจากที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะมีแนวคิดที่จะนำเงินจากกองทุนประกันสังคมนะคะมาจ่ายให้กับพี่น้องชาวนาในโครงการรับจำนำข้าวก็สร้างความวิตกกังวลให้กับผู้ที่ประกันตนเป็นอย่างยิ่งนะคะซึ่งเราจะมาสร้างความเข้าใจให้ตรงกันในวันนี้นะคะโดยมีสายของท่านรองเลขาธิการนะคะรักษาการในตำแหน่งที่ปรึกษาด้านประสิทธิภาพของสำนักงานประกันสังคมค่ะนายแพทย์สุรเดชวรีอิทธิกุลพร้อมอยู่ในสายนะคะเดี๋ยวพูดคุยพร้อมกันค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอสุรเดชค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณอนุมาและท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะอันดับแรกคงต้องถามข้อเท็จจริงนะคะในแนวคิดของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานที่จะนำเงินจากกองทุนประกันสังคมไปให้กับชาวนาในโครงการรับจำนำข้าวเท็จจริงเป็นยังไงคะคุณหมอคะ
ครับก็ต้องกราบเรียนนะครับว่าที่เป็นข่าวมาเนี่ยว่าท่านให้มาเรียกประชุมเพื่อมาเอาเงินออกมาเนี่ยก็ต้องเรียนเลยนะครับว่าไม่มีนะครับไม่มีการเรียกประชุมไม่มีมอบในเรื่องนี้นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรื่องของเงิน มันก็ ระเบียบการลงทุนที่ชัดเจนอยู่ครับแล้วก็ไม่ เท่าที่เกิดขึ้นตอนนี้คือไม่มีแน่นอนนะครับผม
ค่ะ
เรื่องการเอาเงินออกไปครับ
เอาละให้เข้าใจตรงกันว่าณตอนนี้ไม่มีแน่นอนนะคะแต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดประชาชนที่เขาสนใจในเรื่องนี้แล้วก็ห่วงในเรื่องนี้ด้วยนะคะมีกังวลในเรื่องนี้ถามว่าแล้วในอนาคตนะคะหากมีแนวคิดเช่นนี้ออกมาอีกจะสามารถดำเนินการได้หรือไม่มีระเบียบอะไรรองรับไหมหรือไม่สามารถดำเนินการได้อยากสอบถามคุณหมอให้ชัดเจนนะคะ
ครับผม ก็ท่านลองดูนะครับที่ผ่านทั้งหมดเลยเนี่ยก็คือไม่เคยมีแนวคิดแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่มีการดำเนินการในเรื่องของเอาเงินออกไปเพราะว่ามันเป็นเงินของผู้ประกันตน ที่มาเก็บเอาไว้ทุกคนนะครับแล้วเราก็มีภาระที่จะต้องจ่ายเป็นบำนาญและประโยชน์ทดแทนอื่นๆให้กับผู้ประกันตนนะครับและก็ระเบียบการลงทุนก็มี ระเบียบที่ชัดเจนอยู่ว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ครับผม
ค่ะงั้นถามเป็นความรู้นะคะที่บอกว่ามีระเบียบออกมาว่าสิ่งใดทำได้สิ่งใดทำไม่ได้สิ่งที่ทางกองทุนประกันตนนะคะสามารถที่จะนำเงินไปใช้ลงทุนได้ต้องเป็นการลงทุนลักษณะไหนคะท่านขอเป็นความรู้ให้กับประชาชนด้วยค่ะ
อ๋อครับผมก็คือในกฎเกณฑ์การลงทุนก็จะเขียนไว้เป็นกรอบนะครับก็คือไปลงทุนใน
ค่ะ
การลงทุนที่เรียกว่า ความเสี่ยงต่ำ นะครับผมยกตัวอย่างเช่นพันธบัตรของธนาคารแห่งประเทศไทยพันธบัตรรัฐบาลที่ออกกันอย่าง
ค่ะ อืม
เป็นระบบเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นะก็ใช้ก็ไปตรงนั้นไม่น้อยกว่า60%ของเงินกองทุนนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นพูดง่ายๆว่าอันนั้นก็จะเป็นหลัก ทรัพย์ที่ ความเสี่ยงต่ำมากๆนะครับหรือถ้าเรียกกันว่าก็แทบไม่มีความเสี่ยงนะครับอันที่สองเนี่ยก็สามารถไปลงทุน ที่มีความเสี่ยง เพิ่มขึ้นมาบ้างแต่ก็ยังอยู่ในระบบ การ ลงทุนโดยปกติเช่นเดียวกับที่ทางกบข.หรือกองทุนต่างๆเขาลงทุนนะครับก็
ค่ะ
อาจจะมีเรื่องของไปลงทุน ในตลาดหลักทรัพย์ตราสารหนี้ ต่างๆที่ให้ผลตอบแทนสูงกว่าแต่ว่าอาจจะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นโดยที่ จะมีการประเมินนะครับมันไม่ใช่ว่าอยากจะไปซื้อ ตราสารหนี้หรือหลักทรัพย์อันไหนก็ได้ก็จะมีข้อกำหนดไว้นะครับว่าต้องได้รับการประเมิน
ค่ะ
เป็น Triple A อย่างนี้ครับผมครับ
ค่ะ แล้วก็ณ
ถ้าไปลงทุนผิดก็
ตอนนี้ ค่ะ
ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งกรรมการก็ได้เข้าคุกครับผม
ค่ะคุณหมอคะเงินที่อยู่ในกองทุนประกันสังคมขณะนี้นะคะมีมากขนาดไหนคะ
ก็ประมาณ1 ล้าน กับไปอีก60,000 คือ 1.06 ล้านล้านนะครับผม
1.06 ล้านล้านนะคะ
นั้นครับผม
ค่ะแต่ว่าเงินจำนวนนี้ทั้งหมดยังไม่ได้นำไปลงทุนทั้งหมดใช่ไหมคะมีบางส่วนที่นำไปลงทุนแล้วก็มีบางส่วนที่ยังอยู่กับกองทุนหรือเปล่าคะ
ลง ทุนทั้งหมดครับอย่างที่ได้เล่าให้ฟังว่าก็มีในพันธบัตรรัฐบาลพันธบัตรของธนาคารแห่งประเทศไทย
นำไปลงทุน ค่ะ
ตราสารหนี้ของ รัฐวิสาหกิจหรือตราสารแล้วก็ตราสารหนี้ที่ได้รับการประเมินว่ามีเป็นระดับ Triple A ครับ
ค่ะ
ก็ลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ก็เช่นเดียวกันว่า หุ้นที่จะซื้อ เป็นหุ้นที่ได้รับการประเมิน
ค่ะ
ว่าเป็น Triple A ธรรมาภิบาลครับผม
ค่ะเอาละค่ะประชาชนจะได้เข้าใจให้ตรงกันนะคะทางคุณหมออยากจะฝากบอกถึงผู้ประกันตนทั่วไปยังไงเพิ่มเติมไหมคะ
อ๋อครับผมก็จริงๆเนี่ยก็อยากจะให้ประชาชนมีความมั่นใจนะครับว่าเงินของท่านเนี่ยมี ได้รับการดูแล อย่างดีแล้วก็ผลการลงทุนเนี่ยก็ ไม่ด้อยกว่ากองทุนอื่นๆนะครับนะแล้ว
ค่ะ
ส่วนเรื่องของ ปัจจุบันถ้าหากเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วไปโรงพยาบาลตามบัตร นะครับถ้าไปไม่ได้จะเนื่องด้วยเหตุอะไรก็สามารถเข้าหน่วยสถานพยาบาลหรือโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดนะครับแล้วก็เบิกจ่ายกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นได้ไม่ต้องห่วงครับ
ค่ะ ค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีที่มีการชุมนุมเช่นนี้นะคะ
ครับผม
ฝากถึงผู้ประกันตนทุกตนทุกคนนะคะถ้าฉุกเฉินก็เข้าโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดได้เลยนะคะค่ะ
ครับผม
เอาละค่ะขอบพระคุณมากค่ะคุณหมอสุรเดชขอบพระคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอสุรเดชวลีอิทธิกุลนะคะรองเลขาธิการรักษาการในตำแหน่งที่ปรึกษาด้านประสิทธิภาพของทางสำนักงานประกันสังคมค่ะอีกหนึ่งหน่วยงานนะคะท่านผู้ชมที่มีปัญหาเหมือนกันจากการชุมนุมของกปปส.แล้วก็ส่งผลกระทบถึงพี่น้องประชาชนนะคะก็คือในส่วนของทางกรมการกงสุลที่ถนนแจ้งวัฒนะค่ะหลังจากที่กปปส.นะคะได้ไปชุมนุมนะคะที่บริเวณศูนย์ราชการก็ทำให้หน่วยงานราชการต่างๆไม่สามารถเปิดทำการได้รวมถึงกรมการกงสุลที่แจ้งวัฒนะด้วยนะคะโดยในแนวทางแก้ปัญหานะคะทางกรมการกงสุลบอกว่าขณะนี้ที่สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวก็คือที่บางนาและก็ที่ปิ่นเกล้ายังคงเปิดทำการเป็นปกตินะคะส่วนที่มีกระแสข่าวออกมาว่าทั้งสองศูนย์ต้องปิดทำการนั้นก็ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดนะคะซึ่งในเรื่องนี้นะคะทางรายการเองก็มีสายของท่านผู้ชมนะคะคุณนันทวัฒน์คมนานุกิจนะคะร้องเรียนเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการไปทำหนังสือเดินทางขณะนี้พร้อมอยู่ในสายเดี๋ยวพูดคุยพร้อมกันเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณนันทวัฒน์คะ
ครับสวัสดีครับขอขอบคุณทางรายการมากนะครับคุณอนุมาครับ
ค่ะยินดีค่ะคุณนันทวัฒน์ไปทำหนังสือเดินทางที่ไหนคะ
ที่โลตัสสาขาปิ่นเกล้านะครับชั้น5วันที่20เมื่อวันจันทร์นี้นะครับ
ค่ะเสร็จแล้วก็ในการเดินทางไปทำหนังสือเดินทางนี่มีปัญหาอะไรไหมคะเรียบร้อยไหมคะ
คืออย่างนี้ผมเดินทางผมอยู่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
อ๋อค่ะ
ระยะเวลาเดินทางของผมไปถึงสถานที่เนี่ยประมาณเที่ยงก็ติดเที่ยงก็เข้าไปติดต่อประมาณ <coughs> บ่ายโมงเศษ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่าเต็มแล้วเพราะว่ารับเฉพาะวันละ 1,000 คิว
ค่ะ
ผมก็พยายามสอบถามหลายๆคนที่ยืนรอบข้างผมก็พยายามสอบถามอยู่
ค่ะ
ผมก็แจ้งเขาว่าผมมาไกลมากมาจากจังหวัดกาญจนบุรีเลยนะครับตั้งใจมาทำเลยเพราะว่าผมจะไปเที่ยวเกาหลี
อืม ค่ะ
พอดี ทางหัวหน้าทัวร์เนี่ยเขาแนะนำว่าให้มาทำที่นี่ที่นี่ เขาบอกว่าคุณต้องมาจองคิวใหม่พรุ่งนี้7
อืม
โมงเช้า
ค่ะค่ะ
ซึ่งผมแปลกใจมากอะฮะแล้วเขาตอบผมว่ากาญจนบุรียังใกล้นะ คนที่คุณเห็นยืนรออยู่นี่มาจากทั้งจังหวัดอุดรจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดภูเก็ตจังหวัดสุราษฎร์ทุกที่ต้องมาทำที่นี่ แล้วผมก็ถามย้ำว่า ทำที่นี่ที่เดียวเหรอครับทั้งประเทศไทยเขาบอกว่ามีที่บางนาด้วย
ค่ะ
ทีนี้ ในกรุ๊ปทัวร์ที่จะไปเที่ยวกับผมเนี่ยน้องเขาก็ไปทำที่บางนา
ค่ะ
ปรากฏว่าที่บางนาแจ้งว่าเล่มหมด
เล่มพาสปอร์ตหมด
ครับผม
แล้วทำให้ได้ไหมคะหรือว่าต้องกลับไปทำใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ทำไม่ได้ฮะทำไม่ได้ วันนั้นผมก็เลยต้องตีรถกลับ ทีนี้ผมมีเหตุมีข้อความสงสัยไงในขณะที่ผมไปวันนั้นผมอาจจะเป็นคนที่1,200กว่าก็แล้วแต่
อ๋อ ค่ะ
กับคิวผมนัดผมวันไหนก็ได้ที่ผมสะดวกหรือทางเจ้าหน้าที่สะดวก
ค่ะ ค่ะ
สามารถนัดกับผู้ที่จะไปติดต่อได้ล่วงหน้าถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่นี่ไม่มีการแจ้งไม่มีการออกข่าวออกมาเลย
อืม เอาละในปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะคุณนันทวัฒน์ค่ะ
ครับครับ
ทางรายการเองก็ประสานงานนะคะไปยังคุณเสกวรรณเมธีนะคะเป็นโฆษกกระทรวงการต่างประเทศและท่านก็เป็นอธิบดีกรมสารนิเทศของกระทรวงการต่างประเทศพร้อมอยู่ในสายด้วยเดี๋ยวขออนุญาตพูดคุยพร้อมกันนะคะ
ครับ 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 ครับยินดีครับ
สวัสดีค่ะท่านอธิบดีเสกคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะเรียนถามเกี่ยวกับเรื่องของการให้บริการการทำหนังสือเดินทางกับพี่น้องประชาชนนะคะตรงนี้ในเรื่องของการให้ข้อมูลกับประชาชนนี่เรามีการบอกกล่าวไหมคะว่ามีข้อจำกัดจำนวน การทำพาสปอร์ตต่อวันนะคะท่าน
ครับมีครับมีการประชาสัมพันธ์นะครับแต่ก่อนอื่นต้องให้เหตุผลนะครับ
ค่ะ
สาเหตุของการที่ทาง กรมการกงสุล มีข้อจำกัดนะครับในการบริการประชาชนนะครับก็สืบเนื่องจากที่ว่าตั้งแต่วันที่ 13 มกรานะครับ จนถึงบัดนี้กรมการกงสุลนะครับที่แจ้งถนนแจ้งวัฒนะนะครับไม่สามารถให้บริการนะครับ
ค่ะ
ไม่สามารถให้บริการคำร้องหนังสือเดินทางนะครับตามที่ตามปกติที่จะได้มีคำร้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สรุปแล้วหมายถึงว่า ปกติเนี่ยในเช้าปกติแล้วเนี่ยกรมการกงสุลสามารถที่จะผลิต หนังสือเดินทางนะครับวันละเฉลี่ยประมาณ 6,500 เล่มถึง 7,000 นะครับ
ค่ะ
เซิร์ฟเวอร์อยู่ที่กรมการกงสุลนะครับแต่ว่าโดยที่เจ้าหน้าที่ของเราไม่สามารถที่จะไปปฏิบัติงานได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็มี
ค่ะ
สำนักงานหนังสือเดินทางที่บางนาตราดกับที่ ปิ่นเกล้านะครับซึ่งสามารถ เป็นเซิร์ฟเวอร์สำรองนะครับซึ่งสามารถผลิตหนังสือเดินทางได้เพียงวันละ 2,500 เล่มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อวันเนี่ย
ค่ะ
มันก็ 4,000 กว่าเล่มอย่างน้อย 4,000 ถึง 500 เล่มเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะผลิตได้ตามคำขอของประชาชน ตอนนี้ก็มีประมาณ 30,000 กว่าเล่มแล้วครับครับ
ตอน ทุกคนผมขอแย้ง
ครับ
ผมขอแย้งนิดนึงนะครับพอดีวันนั้นที่ผมไปเนี่ยมันมีคน
ครับ
ที่อยู่ร่วมชะตากรรมเดียวกับผมตรงในเหตุการณ์น่ะไม่ต่ำกว่า50คนผมก็
ครับ ใช่ครับ
ได้สอบถามบางคนมาจากอุดรบางคนมาจากขอนแก่นบางคนมาจากเชียงใหม่
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ซึ่งผมก็ถามว่าอ้าวเชียงใหม่ทำไม่ได้เหรอเขาบอกที่เชียงใหม่ก็ปิดที่ขอนแก่นก็ปิด เนี่ยผม
ครับ
ต่างจังหวัดนี่คือทุก77จังหวัดอ่ะผมเอาไม่ต้องมากนะฮะไม่ต้องรวมตัวอำเภอ
ใช่ครับถูกต้องเลยครับ
จังหวัดละ 200คนที่เข้ามาในกรุงเทพเนี่ยโดยที่ไม่รู้ว่าทางกงสุลทำได้แค่2ที่เนี่ยผมว่ายังมีคนไม่รู้อีกเป็นล้าน
ใช่ครับ ครับขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลนี้อันนี้ชัดเจนเลยคือเรามีอีก18แห่งใน18ต่างจังหวัดนะครับ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ซึ่งต้องพึ่งเซิร์ฟเวอร์ที่กรมการกงสุลที่แจ้งวัฒนะ
ค่ะ
เซิร์ฟเวอร์ไม่มีใครสามารถที่จะเข้าไปที่กรมการกงสุลได้นะครับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานไม่ได้เข้าไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องปิดไปพอปิดไปแล้วเนี่ยงานผลิตหนังสือเดินทางที่มีคำขอจาก18จังหวัดนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องเข้าคิวยาวเลยครับที่คำขอนะครับซึ่งตอนนี้คำขอเนี่ยตั้งแต่วันที่ 13
โอเค ท่านกงสุลอันนี้ผมแย้งนิดนึงไอ้การเข้าคิวเนี่ยผมพอเข้าใจ
ครับ
ตรง
คือปกติครับ
ค่ะ
จุดตรงนี้แต่ว่าทีนี้
ได้ครับ
การออนไลน์เนี่ยหมายถึงว่า
ครับ
เปิดให้จองทางออนไลน์ได้ไหมครับผมสะดวกจะไปวันที่16มีนาเวลา8 โมงสามารถบุ๊กกันอย่างนี้ได้ไหมครับไม่อย่างนั้นอย่างนี้วุ่นวายตาย
เอาละไม่เป็นไร
เพราะว่า
ใช่ครับวุ่นวายครับ
คุณนันทวัฒน์คะ ค่ะนี่คือแนวทางในเรื่องของการเสนอนะว่าลองทำเป็นบัตรคิวให้ได้ไหมจองคิวได้ไหมเ
ถ้าผมเสนอฮะ
ได้ครับขอบคุณครับ
ดี๋ยวลองดูว่าแนวทางปฏิบัติทำได้ไหมนะคะเชิญอธิบดีเสกต่อเลยค่ะ
ได้ครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับข้อเสนอเพราะว่า ทางกระทรวงการต่างประเทศนะครับทางเจ้าหน้าที่กรมการกงสุล ก็ไม่สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้เต็มที่นะครับแล้วก็ณขณะนี้มันไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของบริการหนังสือเดินทางนะครับมีการบริการในการรับรองคำแปลเอกสารด้วยนะครับเป็นภาษา
ค่ะ
ต่างประเทศแก่ประชาชนนะครับซึ่งอันนี้
ครับ
ค่ะ
ก็ปกติแล้วเนี่ย วันละ400นะครับปกตินะครับวันละ400คำขอตอนนี้ก็ต้องลดลงเพราะฉะนั้นเพราะว่า ออฟฟิศของหนังสือเดินทางที่บางนาตราดกับปิ่นเกล้านั่นเป็นออฟฟิศเป็นสำนักงานแบบไม่ใช่เป็นแบบสำนักงานแบบเล็กๆนะครับไม่ได้เป็นแบบ
ค่ะ
ตามที่เราต้องการให้มันเป็นสำนักงานที่จะทำ ผลิต หนังสือเดินทางหรือว่าเป็นสำนักงานใหญ่ครับ
ค่ะ แสดงว่าตอนนี้แนวทางของกรมการกงสุลในการให้บริการเรื่องทำหนังสือเดินทางก็ยังไม่เจอวิธีการแก้ปัญหาที่เหมาะสมเท่าไหร่นักใช่ไหมครับเป็นการรับทำเฉพาะหน้าก่อน
สำนักงานใหญ่ ครับ วิธีแก้ปัญหาครับวิธีการแก้ปัญหาคือใช้เซิร์ฟเวอร์ สำรองซึ่งผลิตได้เพียง
ค่ะ
2,500 เล่ม
เราสามารถเพิ่มเซิร์ฟเวอร์หรือว่ามีวิธีไหนที่จะเพิ่มจำนวนการทำหนังสือเดินทางต่อวันได้ไหมคะท่าน
ต่อวัน ไม่มีครับไม่มีครับมีวิธีเดียวครับคือเข้าไปที่กรมการกงสุล
ค่ะ
ที่แจ้งวัฒนะครับ
โอเคงั้นผมขออนุญาตถามคุณออนุมาผ่านไปทางถึง
ค่ะ
ท่านกงสุลนะครับ
ค่ะ
ปี11เนี่ยมีคนไทยเดินทางไปต่างประเทศปีละเท่าไหร่สถิติตรงนี้กระทรวงต่างประเทศต้องมี ต้องรู้อยู่แล้วถูกไหมครับ
ครับ
ปี11ที่ผ่านมาสถิติตัวนี้ต้องมีอยู่แล้ว
ค่ะทำไมคะคุณนันทวัฒน์คะ
แต่ถามว่าณ วันนี้เหตุการณ์บ้านเมืองไม่ปกติผมเข้าใจทุกคนเข้าใจหมด แต่จะมาบล็อกตรงนี้อย่างเช่นเอาเคสผมเนี่ยวันที่20ผมไปถึงบ่ายโมงกว่าเอาคิวเต็มผมบอกไม่เป็นไรคิวเต็มว่าคิวเต็ม ทีนี้ผมบอกว่าแล้วผมจะนัด มาวันที่25ได้ไหมอ๋อ25คุณต้องมาเข้าคิวเอาเองตอน7 โมงเช้า ผมก็มีเพื่อนอยู่ที่กรุงเทพอย่างเงี้ย ผมบอกเฮ้ยวันที่22มึงไปจองให้กูหน่อยแล้วขอโทษนะฮะพูดมึงกู ไปจองให้หน่อย7 โมงครึ่งไปถึงที่โลตัสปิ่นเกล้าคิวเต็มแล้ว แต่เปิดทำการ8 โมงครึ่ง แล้วคนมาจากต่างจังหวัดอ่ะ ตรงเนี้ยผมสงสัยมากเลยอ่ะ
เข้าใจก็คือ
ใช่ครับ
ถ้าณวันนั้นวันที่20ถ้าณวันนั้นวันที่20ผมไปถึง
คุณ
ผมคิวเต็มโอเคนัดผมเลย คุณนันทวัฒน์ครับคุณสะดวกมาวันที่30ไหมครับเวลาของคิวคุณได้ 11 โมงครึ่งนะครับโอเคอย่างนี้ผมจะได้เตรียมตัวถูกไหมครับ อย่างนี้ไปกันแบบสุ่มๆเลยทุกคนไปสุ่มหมด
ค่ะ ค่ะก็คืออยากให้มีการนัดหมายใช่ไหมคะ
ครับ ณขณะนี้ทางสำนักงาน หนังสือเดินทางนะครับที่ปิ่นเกล้ากับที่บางนาตราดก็จะต้องเปิดเข้าประกาศที่จะเปิดให้บริการเป็นพิเศษเพิ่มวันเสาร์นะครับตั้งแต่วันที่ 25 มกราคมนะครับก็เวลา 9 โมงเช้าถึง 15 นาฬิกานะครับอันนี้ก็เป็นวิธีที่จะ วิธีเฉพาะหน้านะครับแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่ว่าก็ขอบคุณที่
เข้าใจแต่ก็ได้วันละพันแต่ก็ได้วันละพันคนกับ 1,700 คนแต่จำนวนคนที่มาแล้วยังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับตรงนี้ถ้ารายการสถานีประชาชนไม่ได้ออกวันนี้ผมว่าวันนี้ตอนนี้ก็ยังมีคนยืนรออยู่ที่เซ็นทรัลปิ่นไอ้โลตัสปิ่นเกล้าผมว่าอีกเป็นร้อยคนที่ไม่รู้เรื่อง
เข้าใจคุณนันทวัฒน์ขอบคุณมากนะคะที่ให้
ณเวลานี้
ครับ
ข้อมูลคือต้องเรียนเลยว่าดิฉันเรียนท่านผู้ชมทุกๆท่านนะฟังอย่างนี้แล้วก็เห็นใจเจ้าหน้าที่ที่เป็นราชการด้วยไม่อยากให้เอาเป็นเอาตายคาดคั้นเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่นะคะเพราะเจ้าหน้าที่ก็คงลำบากแล้วก็เป็นความท้าทายของข้าราชการที่จะต้องช่วยเหลือประชาชนให้ได้มากที่สุดถ้าเกิดหน่วยในการไหนสามารถให้บริการประชาชนได้เรียกว่ามีความเดือดร้อนน้อยที่สุดก็ถือว่าเป็นฝีมือเป็นศักยภาพนะคะแต่ว่าแนวทางตรงนี้ถามทางท่านอธิบดีเสกต่อนะคะว่านอกเหนือจากเปิดให้บริการวันเสาร์9
ครับ
โมงถึงบ่าย 3 โมงแล้ว ไม่แน่ใจว่าจะลำบากไปหรือเปล่านะวันอาทิตย์พอได้ไหมหรือขยายเวลาจาก8 โมงโดยเวลาปกติขยายเวลามากกว่านั้นได้ไหมคะท่านใน2จุดนี้ค่ะ
ครับคือเราก็มีพนักงานลูกจ้างด้วยนะครับอันนี้ต้องหารือกับทางพนักงานลูกจ้างด้วยนะครับต่างๆแต่ว่าผมรับที่จะ
ค่ะค่ะเข้าใจ ค่ะ
ข้อเสนอต่างๆแล้วเนี่ยจะต้องหารือกับทางอธิบดีกรมการกงสุลและก็ผู้บริหารในกระทรวงนะครับแล้วขอบคุณทางไทย
ค่ะ
PBS ด้วยนะครับที่ได้มีจัดรายการที่จะให้ทางประชาชนเนี่ยออกรายการที่จะแสดงความกังวลหรือความอดกลั้นนะครับที่กับสภาวะปัจจุบันแล้วก็
ต้องช่วยกัน
ข้อมูลดังกล่าวเนี่ยจะเป็นข้อมูลที่เราจะได้ไปประกอบหาแผนรองรับนะครับตอนนี้เราก็พยายามให้มากที่สุดนะครับอันนี้ก็เซิร์ฟเวอร์ชั่วคราวก็พยายาม
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ผลิตเท่าที่จะผลิตได้เพราะถ้าเกิดเขาผลิตเกินวันละ 2,500 เนี่ยตัวเครื่องมันจะ down ถ้า down นี่คือจบเลยนะครับ
อืม ค่ะเข้าใจ
ไม่สามารถผลิตได้นะครับ
ค่ะก็เต็มไปด้วยความเห็นใจนะคะคือต้องเรียนท่านผู้ชมที่เคารพนะคะว่าโดยการทำงานปกติของกรมการกงสุลนะคะถ้าเกิดใครไปทำหนังสือเดินทางส่วนมากมักจะประทับใจนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เพียงพอแล้วก็ค่อนข้างจะรวดเร็วถ้าเปรียบเทียบกับเมื่อสมัยก่อนนะฮะต้องบอกว่าประทับใจทีเดียวแต่กับเหตุการณ์เช่นนี้นะคะเราก็คงต้องช่วยกันหลายฝ่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจำกัด
ครับ ครับผม
2,500 เล่มต่อวันโดยประมาณนะคะท่านอธิบดีนะคะแล้วก็รวมไปถึงวันเสาร์ที่ท่านจะเริ่มตั้งแต่ 25 มกราคมนี้ก็ฝากเผื่อไปวันอาทิตย์ด้วยนะคะท่านเผื่อ
ครับผมครับ
จะช่วยพิจารณาได้บ้างนะคะ
ได้ครับ
แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นเราก็เห็นใจเจ้าหน้าที่นะคะหลายท่านอาจจะบอกว่าถ้าทำงานทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์เจ้าหน้าที่จะแย่ไหมทั้งบางนาและปิ่นเกล้านะคะก็คงอาจจะต้องมีการปรับเอาเจ้าหน้าที่แจ้งวัฒนะที่เข้าไปทำงานไม่ได้ไปช่วยบ้างได้หรือเปล่านะคะเพราะอาจจะรู้ระบบกันอันนี้เราก็คิดเผื่อนะคะเพราะคนทำงานตลอด7วันก็คงไม่ไหวนะแต่ใครที่เข้าที่ทำงานไม่ได้ไปช่วยที่แจ้งวัฒนะกับปิ่นเกล้าอาจจะได้นะคะเดี๋ยวเรื่องนี้นะคะต้องเรียนนะท่านผู้ชมทุกท่านรวมทั้งท่านอธิบดีเสกด้วยว่าโดยพื้นฐานนะรายการสถานีประชาชนแล้วก็ไทย
ครับผม
PBS ของเราด้วยพร้อมเป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์ให้ทุกหน่วยงานราชการนะคะทุกๆกระทรวงด้วยนะคะว่าถ้าท่านสามารถที่จะทำงานให้บริการประชาชนได้แต่มีการปรับเปลี่ยนที่ทำงานปรับเปลี่ยนระบบการทำงานหรือมีข้อจำกัดอะไรท่านบอกผ่านมาที่สถานีประชาชนก็ได้หรือจะมาสัมภาษณ์กันในรายการก็ได้เพื่อที่จะให้ข้อมูลกับพี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุดเราอยากช่วยกันลดปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะฉะนั้นเรายินดีที่จะอำนวยความสะดวกเรื่องนี้ท่านอธิบดีบอกกล่าวประชาชนเพื่อให้รู้กันโดยทั่วถึงเพิ่มอีกสักนิดหนึ่งได้ไหมคะท่านอยากฝากอะไรคะเชิญค่ะ
ครับคือณขณะนี้แล้วเนี่ยโดยที่ความสามารถในการผลิตหนังสือเดินทางเนี่ย มันจะเพียง 2,500 เล่มต่อวันนะครับโดยปกติเนี่ยประมาณ จะต้องผลิตประมาณ 7,000 6,500 ถึง 7,000 หรือถึง 8,000 นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็มีการประมาณ 30,000 กว่าคนนะครับที่ไม่สามารถได้รับหนังสือเดินทางเพราะว่าตอนนี้มันผลิตไม่ทันมันก็ถือว่าตั้งแต่วันที่
ใช่ค่ะ
13 ถึงปัจจุบัน ก็เฉลี่ยแล้วก็วันละ 4,000 เล่มที่ไม่สามารถที่จะผลิตได้นะครับเพราะฉะนั้นในการ ใครที่ไม่มีความจำเป็น นะครับที่จะต้อง ทำหนังสือเดินทางก็ชะลอไว้ก่อนนะครับแต่อันนี้เราก็เป็นห่วงผู้ที่มีความจำเป็นนะครับโดยเฉพาะผู้ที่มาจากต่างจังหวัดก็อุตส่าห์เดินทางมากรุงเทพนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็โดยเฉพาะคนที่เดือดร้อนว่าเขามีญาติพี่น้องตกทุกข์ได้ยากในต่างประเทศและต้อง เดินทางไปต่างประเทศนะครับอันนี้งานกรมการกงสุลนอกจากการหนังสือเดินทางนะครับ มีเรื่องของดูแลคนไทยตกทุกข์ได้ยากในต่างประเทศนะครับซึ่งณขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ข้าราชการเราก็ใช้วิธี โทรศัพท์คุยกับทางสถานทูตประสานกับสถานทูตเรานะครับแต่ว่าแน่นอนเราก็ไม่มีออฟฟิศนะครับกรมการกงสุลไม่สามารถเปิดทำงานได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็
ค่ะ
พยายามที่สุดนะครับที่จะ
อืม
ระดมข้าราชการเราเนี่ยให้ไปช่วยในเรื่องของบริการประชาชนแต่ว่าสำนักงานหนังสือเดินทางที่ปิ่นเกล้ากับ บางนานะครับบางนาตราดก็มี พื้นที่จำกัดด้วยนะครับเพราะพื้นที่มันจะเล็กครับเพราะฉะนั้นจะให้ข้าราชการของเราพนักงานลูกจ้างเราไปเข้าไปทำงานเต็มที่มันก็ไม่มีพื้นที่พอครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่ามันเป็นออฟฟิศเล็กๆครับ
ค่ะเข้าใจเอาเป็นว่าถ้าเกิด
ครับแต่เราก็จะเราก็รับที่จะพิจารณาแล้วก็จะ เรื่องนี้ต้องหารือกับพวกฝ่ายกรมการกงสุลด้วยนะครับที่ก็จะหา แผนรองรับนะครับ
เข้าใจ เพราะว่าต้องเรียนท่านผู้ชมนะคะว่าท่านอธิบดีเสกเองท่านเป็นอธิบดีกรมสารนิเทศนะคะของกระทรวงการต่างประเทศไม่ใช่อธิบดีกรมการกงสุลนะคะแต่วันนี้ที่ท่านมาให้ข้อมูลก็คือในฐานะโฆษกของกระทรวงการต่างประเทศนะคะก็ต้องขอบคุณท่านในส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็ฝากท่านด้วยนะคะถ้าหากว่ากรมการกงสุลมีนโยบายที่จะให้บริการวันอาทิตย์เพิ่มนะคะบอกพรุ่งนี้ก็ยังทันนะคะพรุ่งนี้วันศุกร์เราจะประชาสัมพันธ์ให้นะคะแล้วก็ท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ใครมีข้อเสนอแนะนะคะปัญหาเรื่องของระบบเซิร์ฟเวอร์นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กนะคะแต่ดิฉันว่าถ้าหากใครคิดได้มีการแนะนำแนวทางได้คงไม่ใช่แค่หน่วยงานของกระทรวงการต่างประเทศที่ต้องพึ่งระบบเทคโนโลยีตรงนี้เซิร์ฟเวอร์ตรงนี้นะคะก็คงจะเป็นกระทรวงอื่นด้วยช่วยกันแนะนำเข้ามานะคะทางรายการจะได้ช่วยประสานงานให้นะคะแต่เบื้องต้นขอบคุณคุณเสกมากเลยนะคะอธิบดีเสกมากนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมคะก็ถือว่าเป็นความท้าทายของข้าราชการไทยนะคะณวันนี้นะคะเรามาดูกันค่ะว่ากระทรวงไหนกรมไหนหน่วยงานไหนจะสามารถนะคะให้บริการพี่น้องประชาชนช่วยเหลือพี่น้องประชาชนปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพในสถานการณ์เช่นนี้นะถือว่าเป็นบทเรียนใหญ่บทฝึกใหญ่เหมือนกันนะคะสำหรับข้าราชการไทยแต่เป็นกำลังใจให้ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะท่านผู้ชมอีกจุดหนึ่งที่อยากจะให้รับรู้กันก็เป็นข้อมูลของทางการทางพิเศษนะคะการทางพิเศษแห่งประเทศไทยฝากข่าวมาที่รายการสถานีประชาชนค่ะบอกว่าขณะนี้นะคะที่ศูนย์บริการข้อมูลนะคะของเราซึ่งให้บริการอยู่ที่สำนักงานใหญ่จตุจักรขณะนี้ก็ไม่สามารถให้บริการได้เนื่องจากมีกลุ่มผู้ชุมนุม เดินทางมาปิดที่ทำการฉะนั้นนะคะจึงอยากฝากประชาสัมพันธ์ว่าใครที่อยากจะสอบถามเส้นทางนะคะ 1543 สายด่วนนะคะก็ยังคงพร้อมบริการพี่น้องประชาชนนะคะแล้วก็ ในส่วนของ 1543 เนี่ยนะคะจะไม่สะดวกนะคะขออภัยจะไม่สะดวกในการให้บริการพี่น้องประชาชนนะคะซึ่งจะเป็นลักษณะของการให้ข้อมูลอัตโนมัตินะคะแต่ถ้าเกิดอยากจะพูดคุยกับเจ้าหน้าที่นะคะต้องโทรศัพท์นะคะไปตามหมายเลขแต่ละเส้นทางยกตัวอย่างนะคะท่านผู้ชมอย่างเช่นทางพิเศษเฉลิมมหานครหรือว่าทางด่วนขั้นที่1นะคะท่านก็โทรไป 022400709 นะคะถ้าเป็นทางพิเศษศรีรัตน์นะคะหรือว่าทางด่วนขั้นที่2ก็ 026414649 นะคะทางพิเศษฉลองรัฐนะคะทางด่วนสายรามอินทราอาจนรงค์นี่แหละนะคะ 023197166-7 นะคะทางด่วนพิเศษบุรพาวิถีหรือว่าทางด่วนสายบางนาชลบุรีนะคะท่านผู้ชม 027469799 ค่ะทางด่วนพิเศษอุตราอัธยานะคะขออภัยค่ะอุดรรัตยานะคะทางด่วนสายบางปะอินปากเกร็ดนะคะก็โทรสอบถามได้ค่ะที่ 025675680 นะคะหรือจะเป็นทางด่วนพิเศษกาญจนาภิเษกสายด่วนสายทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์นะคะก็สอบถามได้ค่ะ 024420877-8 นะคะก็ต้องช่วยเหลือกันค่ะฉะนั้นย้ำกันนะคะสำหรับหน่วยงานไหนนะคะกรมนะคะกระทรวงไหน ต้องการให้ประชาชนต้องการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับรู้นะคะถึงการเปลี่ยนที่ให้บริการเปลี่ยนระบบการให้บริการติดต่อเข้ามาที่สถานีประชาชนได้เลยค่ะช่วงหน้านะคะท่านผู้ชมคะเราจะมาติดตามความคืบหน้าเรื่องของพี่น้องชาวนาในหลายจังหวัดค่ะที่ออกมาเคลื่อนไหวนะคะเพราะว่าต้องการที่จะได้รับเงินในโครงการรับจำนำข้าวซึ่งก็มีการปิดถนนในหลายๆจังหวัดค่ะติดตามรายละเอียดนะคะจากทางคุณวิริศหุ่นเจริญในสถานีประชาชนช่วงหน้าค่ะ